ขึ้นไปดีๆขึ้นไปดีๆเลี้ยวโค้งโค้งโค้งขึ้นไปขึ้นไปโค้งอย่ายกอย่ายกดินสอโค้ง ลงมาลงมา ตรงนะตรงนะ จับดินสอให้ถูกนะคะลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนหักหน่อยหักหน่อยโอเคแล้วก็ทำปากแหลมทำไก่ปากแหลมหลังคาโค้งค่ะอ่ะเสร็จแล้วลากลงมาตรงๆอ่ะแบบนั้นนะคะเก่งมากตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
อืม
เก่งไหมคะ
เก่งเก่งมากล่ะ
เก่ง
ตรงนี้เหรอ
ครับอ่ะโค้งไปนะต้องเลยถูกต้องอย่างนั้นเลยค่ะโค้งไปโค้งไป
หยุด
อ่ะแล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะ อ่ะขึ้นไปโค้งนะคะโค้งนะคะ โค้งเสร็จแล้วก็หักเฉียงนิดนึงอ่ะเฉียงเสร็จแล้วลากตรงลงมา ตรงลงมาเสร็จแล้วหยุดหยุดแล้วลากเส้นตรงไปทางขวาเสร็จแล้วก็หยุดและลากขึ้นไปด้านบนให้ตรงที่สุด
หยุด
โอ้โหสวยไหมคะ
อืมโอ้ยต้องให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ซ่อมให้อ่ะถามก่อนตัวนี้สวยไหมคะที่พี่เขียนนะ
ไม่
เอาทำไมล่ะ สวยแล้วเอาไว้ก็สวยเนาะเก่งมาก มือซ้าย
จับกระดาษ
มือขวา
จับดินสอ
พร้อมยัง
ยัง
เอาพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเลย
เอาตอนไหนจะพร้อม
ตอนที่ยกมือ
อ่ะโอเคอ่ะทำตัวนี้ทำตัวนี้อ่ะเขียนก่อนเขียนก่อน
เขียนแล้วก็ยกมือ
ค่ะ
นะ
อันนี้ถึงตัวไหนแล้ว
ต้องขอขวด
อ่ะเริ่มขอขวดค่ะ
ปังปังปังไป
หนึ่งสองสาม
ไป
จับ เอาเป็นวงกลมอะไรอย่างนั้นแหละ สวยไหม
สวย
ฮะ
สวย
ยิ้มก่อน
สวยไหม
สวยค่ะ มือนิ่งนะคะ อ่านั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงไปเลย โอ้สวยมาก
อันนี้ไม่มีปืนเหรออันนี้ไม่มีปืนเหรอ
อะไรนะ คลื่น
มีคลื่นไหม
ไม่มีค่ะ
นี่
เก่งมากอาเขียนต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฉียงลง เฉียงขึ้น โค้ง โค้งแบบเฉียงลงไป แล้วก็ตรงหน้าตรงอย่างเดียวทำหัวให้มันค่ะ เฉียงลงไปให้ถึงเส้นข้างล่าง แล้วก็ตรงขึ้นมา เอามือนิ่งๆนะ มือนิ่งๆนะ ไหนมาตรวจงานว้าวตัวนี้สวยสวยไหม
แม่เฮ็ด
เป็นไง ฮะ เรื่องนั้น
สวย
จริงเหรอ ยิ้มก่อน
ลองออกหน้ามาดูสิ
อะไร
เราเอาออกหน้ามาดูสิ
ไม่มายิ้มก่อน เป็นแบบนั้นเนี่ย เป็นไงบ้าง ฮะ
สวย
สวยเนาะ โอเค ยิ้ม อะไรนะ
เอาจะกดไหมล่ะ
กอดใคร
กดไหมล่ะ
ไม่กอดกอดทำไม เอารีบเขียนให้เสร็จไม่งั้นไม่ได้กลับบ้าน ตั้งใจอันนี้ถ่ายวีดีโอนะนี่
อืม
มันเป็นอะไร
อืม
ไหนดูดิ
มัน
เออมันสวยแล้วไม่เป็นไร ไหนดูดิ
ก็ยังสวยนะ
มันเป็นยังไง
อืมใช่
มันสวยอยู่บ่เอาหันมาตอบคำถาม
สวย
มั่นใจไหม
มั่นใจ
มันเลิศไหม
เลิศ
perfect ไหม
perfect สวยไหมตัวเนี้ย
สวย
ตัวเนี้ย
สวยอยู่
แต่ว่าตัวนี้สวยไหม
ก็สวยอยู่เออสวยแล้วแหละสวยแล้วแหละเอาเขียนต่อให้มันเสร็จ
กูเลย
เอาเขียนหนังสือสู้ๆไง
ที่ใครบอกว่าสู้
เอาไว้นี่แหละ
บอกสู้ให้ใคร
บอกให้พีนั่นแหละสู้ๆเวลาเขียนนะเออเห็นไหมมันจะสวยเลยตัวนี้นะ อย่าให้ผิดหวังเลยอย่าให้ผิดหวังเลย นิ่งๆเลย ไหนดูดิเออเห็นไหมก็เขียนได้ยิ้มสิ เอาเข้าไปทำปากแหลมหลังคาโค้งค่อยๆโค้งเออตรงลงไป จับดินสอให้มันถูกนะ ทำเชิง เอาลบดิ เอาไหมทำเชิงไหม เออนั่นแหละ เป็นไงสวยไหมตัวนี้
สวย
ตั้งใจเขียนเอา ทาเข้าไปเออปากแหลมหลังคาโค้งใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆลากลงไป โค้งขึ้นมาข้างบน แล้วก็ม้วนหางลงไปข้างล่าง โอเค เป็นไงสวยไหมคะโอเคจะเอารางวัลอะไร
สวย รางวัลอันนี้
เอ็ม เอ็น
เอ็มแต่ทำไมมันลูกใหญ่จัง
ค่ะ สวยมากปากเลยนะคะ แล้วก็ลากลงไปให้ตรงที่ปากใช่ไหมคะมาไปมาเนี่ยไปลงไปแล้วก็โค้งมาค่ะสวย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 มากเลยเนี่ยสวยอ่ะเก่งจังเลยเนี่ยอะไรก็เจอ
เอา
อร่อย
เอาเอาต้องเขียนอย่างเดียว
ให้หลงตัวเองแบบนี้ให้คนชมให้ตัวเองไปเออไปไปไปต่อ
อืม
ไม่ต้องกดมากเวลาเขียนน่ะ
สวยยังสวยยัง
ค่ะสวยอยู่ค่ะแล้วตรงขึ้นมาดูเส้นดีๆเขียนให้ทับเส้นประมันจะได้สวยโค้งขึ้นมา อ่าเล่นหางมันสวยๆนะอ๋อเออต้องทีนี้ทำเส้นด้านล่าง ตรงตรงลงไปตรงลงไปแหลมขึ้น แหลมลงโค้งมาด้านข้างแล้วก็ม้วนเป็นวงกลม ด้านล่างทำหางขึ้นมาไหนขอตรวจสอบเลยค่ะ โอเคค่ะสวย
สวยไหม
สวยอยู่ค่ะ
ไปทำไมเราไม่เขียนสวยตลอด
ค่ะ สวยแบบสวยมาก อ่ะทีนี้ตัวสุดท้ายเขียนสวยๆนะ ตรงไปอ่ะดูเส้นดีๆตรงขึ้นมา ตรงนิดหน่อยแล้วก็ตรงไปเลย ไหนขอดูเลยค่ะ โอ้โหสวยสวยมากค่ะ
สวยไหม สวยที่สุดในโลก
ค่ะสวยที่สุดในโลกเฮ้ยเยอะมาก
จะได้คะแนนเต็มไหม
ได้ค่ะได้เก่งค่ะ
อะ
โอเคอาจจะตรวจงานให้ อ่ะลากลงไปช้าๆมีสมาธิ เออนั่นแหละช้าๆใจเย็นๆไหนเออนั่นแหละถูกต้องเก่งแล้วทำได้ไหม
จะได้จะเสร็จแล้ว
ทำได้ไหมคะเก่งมากเยี่ยม เดี๋ยวขอดูก่อนโอเคเยี่ยมจังเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เก่งไหม
เก่งถ้าถ้าไม่เขียนไม่สวยเราต้องทำอย่างนี้
อ๋อที่เอาไปทำทำแบบนี้ให้ไปบ้างเลย
แต่ว่ามันคือ
เอาไปบ้างเลยโอเคจับมือ วงกลมตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาดูเส้นประดีค่ะเข้าไปนิดนึงปากแหลมออกมานะคะโค้งค่อยๆโค้งค่อยๆโค้งอ่าเสร็จแล้วตรงลงไปอ่ะสวยแล้วสวยแล้วโอเคไหนดูสิโอเคค่ะสวยแล้วเดี๋ยวยัง
เยี่ยม
อันนี้เขียนให้เสร็จค่ะยิ้มก่อน
หยิบสองบรรทัดเอง
เดี๋ยวยิ้มก่อนยิ้ม
เฮ้ยมันชิว
อ่าสวยแล้วค่อยๆโค้งนี่เนอะโอเคไหนดูสิโอเคค่ะเก่งมากเก่งมากอ๋อนี่ก็ตั้งใจนะวะวงกลมโอ้สวยโอ้วงกลมสวยมากเพชรแล้วก็ลากตรงลงไปโอ้ตัวนี้เขียนสวยไว้ปอปลาอ่ะแล้วก็ขึ้นมาเลยค่ะแล้วดูสิอ่าโอเค
เห็นไหม
สวยอยู่ค่ะอ่าสวยๆขึ้นมาอ่ะเยี่ยมพอผ่านเป็นยังไงคะอธิบายสิ
ฟอฝาครับมันเป็น
มันเป็นยังไงคะ
มันต้องลากวงกลมแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นไปครับแล้วก็ลากตรงนี้แล้วก็ลากเลยขึ้นไปตรงนี้ครับ
เออ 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 อ๋อแล้วมันก็จะกลายเป็น
ฟอฟอฝาครับ
ฟอฝาโอเค
ว่าให้วงกลมแล้วก็ลากลงมาก็ลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาก็ลากขึ้นไปครับ
พร้อมที่จะเขียนหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
โอเคสู้ไหมคะ
สู้ครับ
โอเคเยี่ยม
ไม่น้องนี่จะเขียนทั้งหมดนี้
จ้าช้าๆนะคะช้าๆเยี่ยมอ่ะลงไปให้มันแหลมอ่ะขึ้นมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะสวยแล้วค่อยๆค่อยๆลากให้ตรงเยี่ยมแล้วก็ขึ้นมาค่ะ
อันฟอฟันค่อยเขียนพรุ่งนี้เนาะ
ไม่พอฟันเขียนแบบนี้
ไม่ฟอฟันค่อยเขียนพรุ่งนี้
อ่าเขียนตัวนี้อีกตัวหนึ่งเร็วๆพอฟันอีกตัวหนึ่งจะเสร็จแล้วบรรทัดนี้นะเร็วๆค่ะ
อันบรรทัดนี้บรรทัดนี้อันแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้จบแล้วก็นอนเนาะแล้วกินข้าว
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
อันนี้กับอันนี้อันนี้เอาหมดเลยเนาะเพราะว่ากินเลยกันเลย
ค่ะ ดูเส้นดีๆดูเส้นดีๆโอเคอ่าขึ้นมาเลยอ่าลงไปข้างล่างอ่าขึ้นมาข้างบนอ่าโอเคก็พอได้อ่าไปค่ะบรรทัดสุดท้าย
ไม่ได้คะแนนเต็มหรอ
อืมน่าจะนะเยี่ยมเยี่ยมเลิศมากว้าวอ่าสวยมากค่ะอันนี้ตัวนึงสิ
คนนี้
โอเคค่ะ
สวย
สวยอยู่ค่ะ นอนอีกแล้วขึ้นมาค่ะ
กินให้หมดก่อน
ใจเย็นๆค่อยๆกิน ค่อยๆโค้งเข้าไปอ่ะออกมาตรงเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ โอเค มาอีกตัวนึงสิ ค่อยๆโค้งเข้าไปตามเส้นเออถูกต้องโค้งออกมานิดนึงแล้วก็ตรงอืม ขึ้นมาใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะโอเคได้อยู่สวยแล้วค่ะ
สามบรรทัดแล้วก็พอ
ใช่ค่ะ ช้าๆใจเย็นๆ ก่อนนะขึ้นอ่ะอีกตัว เอามือกุ้มออกสิ อ่ะเริ่มตรงนั้นแหละ อืมอ่ะสวยแล้วใจเย็นๆขึ้นมาเออ ก่อนหางขึ้นนิดนึง โอเค ดูเส้นดีๆเออนั่นแหละสวย เออโอ้เก่งใช่ไหม ไปค่ะโค้ง โอเค อีกสักตัว ดูเส้นดีๆนะ เยี่ยม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ไหม
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาในแก้ก่อน นิดเดียวนิดเดียว นอนอีกละ มาเร็วมาสู้ต่อตรงนี้ใกล้แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปดูเขา มาขุดท่อหน้าบ้านมาเร็วๆ จับมือ อ่ะต่อ ไปดูเส้นเออนั่นแหละ โอเค เยี่ยมค่ะ
ผู้เขียนให้หมดบรรทัด
อีกตัวนึงตัวสุดท้าย ค่อยๆลากลูก อ่ะสวยแล้วลงไป นะจากนั้น ค่อยๆโค้งขึ้นมา ตัวนี้ก็หลังคาโค้งเหมือนกันนะ โค้งไปข้างล่างดูเส้นดีๆเอออย่างนั้นโอ้ตัวแรกก็สวยเลยอ่ะแล้วก็ทำหางขึ้นมาค่อยๆโค้ง โอเคสวยค่ะ
แล้วสวย
อืม ทำหางให้สวยโอเคสวยครับ
คุยกันมาเลย
อุ้ยไอติมมาแล้ว
คุยเรียกเร็ว
โอเค
มามาเนี่ย
สวยมากค่ะ เอาอย่าเรียกเก้าอี้ไปมาอะไรครับ อ๋อหลุดแล้ว
วันนี้เราจะให้เราจะได้คะแนนกันแน่นอน
โอเคตัว
เออจะมีออยเขียนใช่ไหม
ใช่ตัวแรกเอาเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเคค่ะเอาขึ้นมาบรรทัดที่สามเลย
เขียนแบบนี้
ได้อยู่ได้อยู่เอาขึ้นมาบรรทัดที่สามค่ะ เขียนต่อเลยสวยแล้ว อืม อ่ะเขียนต่อค่ะสวยแล้วสวยแล้ว
ออย
อะไร
คิดว่า
คิดว่าอะไร
เราเขียนกันเถอะ
อะไรนะ
ลงมือลงมือเขียนกันเถอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ